บ้านน็อคดาวน์สำหรับพี่ใหญ่ไซส์โตอีกหนึ่งหลังนะครับสำหรับหลังนี้หน้ากว้างอยู่ที่3เมตร50นะครับ ยาวลึกลงไปนะครับ อยู่ที่8เมตรนะครับก็ระเบียงมานั่งหน้าบ้านประมาณนี้บันได3ขั้น เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูบริเวณภายในบ้านนะครับหลายคนเรียกร้องมาอยากดูภายใน ก็นี่ครับประมาณนี้เลยครับเปิดประตูเข้ามา ปิดด้านข้างด้วยไม้ฝาเชอร่าโครงเหล็กกับไม้ทั้งหลังครับ ผนัง2ชั้นผุเรียบร้อยนะครับงานเนียบๆมุ้งลวดเหล็กดัดมีครบครับนี่ครับ ห้องตรงมาเป็นห้องอะไรเนี่ยนี่ห้องน้ำนะครับเห็นไหมครับสุขภัณฑ์ ครบนะครับประมาณนี้ครับสำหรับห้องน้ำปูกระเบื้องเรียบร้อย นี่ครับและอีกหนึ่งห้องนะครับ นี่ครับ เป็นห้องครัว หรือดัดแปลงเป็นห้องนอนก็ได้นะครับเล็กๆประมาณนี้ครับ โอเคครับนี่ครับประมาณนี้ก็มองจากด้านในออกด้านนอก นี่ครับ เดี๋ยวจะไปไล่เรียงรายละเอียดข้างนอกให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับสำหรับหลังนี้ เปิดอยู่ที่ 260,000 บาทนะครับ 0885578383 สร้างหน้างานเหมือนกันนะครับสำหรับหลังนี้ ขอบคุณมากครับ